ในเบื้องต้นนี้ ให้ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้าย วางไว้บนตักหลับตานึกพุทโธในใจ กำหนดใจของเราไว้ที่ใจ ให้ธรรมะเข้าทางหูรู้ถึงใจ เราไม่ต้องส่งใจมาที่เสียงหรือผู้แสดง กำหนดใจของเราไว้ที่ใจ แล้วให้ธรรมะนี้ ไปเข้าทางทวารหู และ ธรรมะก็จะหลั่งไหล เข้าสู่ใจเอง อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการละกิเลสทั้งมวล มีความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะอวิชชา พระองค์ได้ขจัด กิเลสเหล่านี้ออกไปจากจิตของพระองค์ ในวันวิสาขะเพ็ญเดือนหก จากนั้น พระองค์ก็มาพิจารณา เห็นว่า คนทั้งหลาย ที่เป็นมนุษย์เกิดมาในโลก ล้วนมีอวิชชาทั้งสิ้น มีกิเลสสามกองคือราคะโทสะโมหะ มีความโลภความโกรธความหลง ทุกคนนั้น ล้วนแล้วแต่มีกิเลสทั้งสิ้น แต่ว่ากิเลสเหล่านั้น สามารถที่จะกำจัดไปได้ เช่นเดียวกันกับพระองค์เหมือนกัน ดังนั้น พระองค์จึงมิได้รีรอ ทรงประกาศสัจธรรมของพระองค์นั้น ไปยังปวงชนทั้งหลายเป็นอันมาก ตลอดระยะเวลา 45 ปี ที่พระองค์ทรงเทศนาสั่งสอนนั้น ผู้ที่สามารถกำจัดกิเลสสามกองความโลภความโกรธความหลงออกไปจากจิตได้ นับไม่ถ้วน ยิ่งด้วยเม็ดหินเม็ดทรายในมหาสมุทร อันนี้เป็นคำกล่าวของเกจิอาจารย์ หรือเรียกว่าคันธรจนาจารย์ แท้จริงนั้น ผู้คนทั้งหลายได้มารับรสพระสัทธรรม แล้วปฏิบัติตามที่พระองค์ได้แนะนำสั่งสอน สามารถกำจัดกิเลสถึงซึ่งพระนิพพาน พระพุทธองค์นั้น เมื่อพระองค์กำจัดกิเลสแล้ว พระองค์ไม่ต้องมาเกิดอีกต่อไป ไม่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับเรานี้อีกต่อไป พระองค์เสด็จเข้าสู่พระนิพพาน หมายถึงว่า กิเลสหมดไปแล้วจิตนั้นบริสุทธิ์ จิตนั้นก็จะเข้าสู่นิพพาน ซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญญังพระนิพพานนั้นสูญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการปฏิบัติ จุดมุ่งหมายของพุทธศาสนิกชน จึงอยู่ที่การสิ้นไปแห่งกิเลส การสิ้นไปแห่งกิเลสนั้น ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะทำไม่ได้ทุกคนทำได้ ผู้ที่เข้ามาอยู่ในวง ของพุทธศาสนิกหมายถึงว่าวงของพุทธศาสนา นับตั้งแต่เวลาย่างก้าวหรือเรียกว่าก้าวย่าง เหยียบย่างเข้ามาสู่ วงของพระพุทธศาสนาเพียงเท่านั้น ผู้นั้นก็มีอนาคตที่จะถึงซึ่งพระนิพพานอย่างแน่นอน จะช้าหรือเร็วนั้น เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนก็ถึงเร็วบางคนก็ถึงช้า ที่ว่าถึงเร็วนั้น ก็โดยมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่ว่าถึงช้านั้นก็รอบุญรอกุศล เสวยบุญเสวยกุศล ไปแต่ละชาติแต่ละภพ ไปตาม ความต้องการ เมื่อบุคคลผู้ที่เหยียบย่างหรือก้าวย่างหรือเหยียบ เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาแล้ว อนาคตที่สุดถึงที่สุดนั้นคือพระนิพพานโดยไม่ต้องสงสัย แต่ในระหว่างที่จะถึงซึ่งพระนิพพานนั้น บางคนถึงจุดแห่งความประมาท เลยไปทำความผิด เช่นอย่างพระเทวทัต ทำความผิดถึงทำลายพระพุทธเจ้าให้พระโลหิตห่อ พระเทวทัตต้องเป็นอนันตริยกรรม จะต้องลงถึงมหาอเวจีเรียกว่านรกชั้นสุดยอด เรียกว่านรกต่ำสุด แต่ถึงอย่างนั้น ที่สุดถึงที่สุด พระเทวทัตก็ต้องไปสู่พระนิพพานเหมือนกัน ที่ว่าไปสู่พระนิพพานนั้นก็โดยพุทธพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าว่า พระเทวทัตจะได้เป็นพระปัจเจก ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะว่าผู้ที่เข้ามาสู่วงการพุทธศาสนานับด้วยล้านนับด้วยโกฏ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็มีความหวังเรียกว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้ข้าพเจ้ามีปัจจัยถึงซึ่งพระนิพพานเถิด หรือที่เราฟังพระท่านให้ ศีลแล้วในท้ายศีลท่านก็บอกว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนั่นแหละจะให้ความสุข สีเลนะโภคสัมปทาศีลนั่นแหละจะให้ โภคสมบัติสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนั่นแหละที่จะให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในที่สุด ก็ต้องกล่าวกันถึงพระนิพพานทั้งนั้น เราท่านทั้งหลายที่เราปรารถนาและที่เราหวังไว้นั้น ไม่ใช่ความหวังที่เรียกว่าความหวังอย่างลมๆแล้งๆ แต่เป็นความหวัง ที่จะต้องได้รับความจริง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อย่างที่พวกเราพากันมาปฏิบัติ กันอยู่ทุกวันนี้ เราก็มีอดีตชาติ เราเคยสะสมเราเคยเป็นชาวพุทธ เราเคยได้ปฏิบัติมาแล้วนิสัยปัจจัยอันนั้น ก็ได้ส่งเสริมมาให้เราเห็นถูก โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าศาสนาอื่น เราก็มุ่งหวังเข้ามาหาศาสนาพุทธ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ถูกบังคับ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ถูก ผู้ใดที่จะมาบีบคั้น ให้เราต้องนับถือพุทธศาสนา แต่ว่าด้วย นิสัยปัจจัย หรืออุปนิสัยวาสนา ที่เราได้สะสมอบรมมาสิ่งนั้น ก็ได้ชักจูงให้เราเข้ามาในทางที่ถูกต้อง แล้วเข้ามาอยู่ในหมู่แห่งพุทธศาสนาได้ปฏิบัติเพิ่มพูนวาสนา เพิ่มพูนบารมีของเราเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเหตุอย่างนี้จึงไม่น่าที่จะวิตกทุกข์ร้อน จึงไม่น่าที่จะ พวกเราจะต้องไปมีความกังวล หรือกังวลจนกระทั่งเป็นโรคเส้นประสาท ว่าทำไมเราทำถึงขั้นนี้จึงยังไม่ถึงพระนิพพาน ไม่ต้องไป กังวลอย่างแม้แต่สักเท่าใยบัว ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาดู ในอดีต คืออดีตที่ ผ่านมาที่พระพุทธเจ้าได้แสดงถึง ชาดกต่างๆหรือผู้ที่ ผ่านมา การผ่านมาในที่ต่างๆนั้น มากมายบางอย่างเช่นท่าน พระสารีบุตรท่านต้องสร้างบารมีของท่านมาถึง400,000เรียกว่า400,000 กัป หรือนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็สร้างมาถึง200,000 กัปอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เหยียบย่างเข้ามาอยู่ในวงการพุทธศาสนาแล้วนี้ บางครั้งเราอาจจะกระทำผิดพลาด ถึงขั้นที่ว่า ทำบาปทำกรรมเอาไว้ เราก็อาจจะต้องไปตกนรก เราอาจจะต้องไปเกิดเป็นเปรตอาจจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระนิพพานนั้นจะไม่ถึงเราจะไม่ถึงบุคคลผู้นั้น ถึงแม้จะเกิดความผิดพลาดไปในบางชาติบางครั้ง แต่ว่านิสัยปัจจัยที่เราได้กระทำไว้นั่น ไม่ได้สูญเสียหรือไม่ได้เสื่อมเสียตามไปด้วย ด้วยเหตุอย่างนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ความพยายามที่มีอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละศรัทธาที่มีอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ ที่เป็นสิ่งหนึ่ง จะได้ รวบรวมไว้ซึ่งบารมีหรือรวบรวมไว้ซึ่งเรียกว่า กำลังหรือเรียกว่าพลังแห่งจิต พลังแห่งจิตที่ได้รับทำการสะสมไว้นี่ มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ใครๆจะเอาไปไหนก็ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นี่กล่าวให้เข้าใจถึง การปฏิบัติของพวกเรา ที่ว่าไม่ต้องทำการน้อยใจหรือไม่ต้องคิดว่าเรานี้วาสนาน้อยบุญน้อยเราไม่ต้องคิด เราไม่ต้องคิดว่า แหมเรานี่ทำไมถึงไม่สามารถที่จะทำอย่างที่เราต้องการได้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิตกและไม่ต้องกังวล สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องให้มันกังวลอยู่ในจิตใจของเรา เรามีหน้าที่ทำธรรม เรามีหน้าที่ ทำทานให้ทานธรรม เรามีหน้าที่รักษาศีลรักษาศีลธรรม เรามามีหน้าที่ภาวนาเราภาวนาธรรม โอกาสใดที่จะให้แก่เราว่าเราจะต้องทำบุญทานเราก็ทำโอกาสใดที่จะให้แก่เราว่าเราจะต้องรักษาศีลเราก็ทำ โอกาสใดที่จะให้แก่เราที่ว่าจะต้องให้เราได้ภาวนา เราก็ทำนี่ ถ้าเรามีโอกาสอย่างไร มีความสามารถแค่ไหน มีความตั้งใจเพียงใด เราก็รวบรวมสิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ในตัวของเรา และเราก็ตั้งใจดำเนิน เพื่อที่จะให้ทางสายนี้หรือเรียกว่าทางสายกลางหรือเรียกว่าสัจธรรมนี้ ให้เราเดินไปได้ โดยที่เราไม่ต้องเกิดความทุกข์ร้อนใจ เรียกว่าเดินไปอย่างสบาย ทำไปอย่างสบาย มีความตั้งใจให้แน่วแน่แล้วเราก็เดินทางต่อไป อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงประกาศพระพุทธศาสนา ตลอดระยะเวลา 45 ปี เมื่อถึงวันวิสาขะคือวันเพ็ญเดือน 6นี้เอง ที่ ตรงกับวันที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี่เอง ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานณเมืองกุสินารา เมืองกุสินารานั้นเป็นเมืองเล็ก ไม่เหมือนกับเมืองราชคฤห์ไม่เหมือนกับเมืองสาวัตถี แต่เมืองกุสินารานั้น เป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้ทรงเลือกเอาเป็นที่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ที่พระองค์เลือกเอาเมืองเล็กๆเป็นที่ ปรินิพพานนั้น ก็โดยความมุ่งหวังและโดยพุทธประสงค์ พุทธประสงค์นั้นถ้าหากว่าพระองค์เสด็จดับขันในเมืองใหญ่ เมืองใหญ่จะหวงพระธาตุไว้ เมืองอื่นๆจะไปสู้รบเอาก็ไม่ได้ แต่เมื่อพระองค์เสด็จดับขันที่เมืองเล็กๆพระธาตุที่ยังเหลืออยู่เป็นเพื่อที่ ผู้คนทั้งหลายจะได้บูชานั้น ก็จะได้มีการจำแนกแจกจ่ายกันออกไป ในวันที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น มี สาวกองค์สุดท้ายที่เรียกชื่อกันว่าสุภัททะ สุภัททะนั้น ได้ยินได้ฟัง พระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่มีความประเสริฐ แต่ก็รอแล้วรอเล่า รอจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย คือวันเพ็ญเดือนหกนี้เอง สุภัททะ ทราบว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในวันนี้แล้ว เราเองสมควรจะต้องไปแก้ความสงสัย ดังนั้นสุภัททะจึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันวิสาขะเพ็ญเดือนหก สุภัททะเข้าไปนั้น ก็ได้ไปเจอพระอานนท์ก่อน พระอานนท์จึงได้ห้ามปรามว่า บัดนี้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแล้ว ทุกคนก็ไม่ควรจะเข้าเฝ้า แต่ว่าในขณะนั้นเอง พระพุทธองค์ได้ทรงสดับ จึงสั่งพระอานนท์บอกว่า อนุญาตให้สุภัททะเข้ามาเถิด สุภัททะจึงได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงธรรมเป็นขั้นสุดท้าย ที่พระองค์ทรงแสดงนั้น พระองค์ทรงแสดงมรรคแปดนี่เอง แล้วพระองค์ก็แสดงแก่สุภัททะภิกษุนั้นว่า ในพระสงฆ์ ถ้าหากว่ามีพระสงฆ์อยู่ตราบใด มีผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่อย่างนี้ พระอรหันต์จะไม่มีว่างจากโลก คือหมายความว่า เมื่อมีอริยสัจสี่ และมีมรรคแปดอยู่ตราบใด พระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลก ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงประกาศว่า พระพุทธศาสนาจะอยู่เพียงแค่ 5,000 ปี หรือพระพุทธศาสนาจะมีอยู่เพียงเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสแก่ท่านสุภัททะว่า มรรคแปดยังอยู่ตราบใด พระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลก แต่ถ้ามรรคแปดหมดเมื่อใด พระอรหันต์ก็จะหมดไปจากโลก มรรคแปดมีอยู่ตราบใด พระอรหันต์ก็จะต้องมีอยู่ตราบนั้น พระพุทธศาสนาถือเอามรรคแปดนี้เป็นประการสำคัญ เมื่อถือเอามรรคแปดนี้เป็นประการสำคัญแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสแก่สุภัททภิกษุนั้นว่า มรรคแปด ก็คือหนทางสายกลาง ก็เป็นอันว่า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาแก่ท่านปัญจวัคคีย์ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงมรรคแปด ตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน แสดงธรรมให้แก่ท่าน สุภัททภิกษุ ก็ได้ทรงแสดงมรรคแปดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ตลอดระยะเวลาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนานั้น พระองค์ก็ได้ มิได้ทรงแสดงธรรมนอกเหนือไปจากมรรคแปด มรรคแปดจึงได้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องยืนยัน คือยืนยันเป็นข้อปฏิบัติ ไม่ว่าท่านจะเป็นคฤหัสถ์ไม่ว่าท่านจะเป็นบรรพชิต ท่านจะต้องเอามรรคแปดนี้เป็นหลักของการปฏิบัติโดยแท้จริง สมดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานธรรมเทศนาคำสุดท้ายให้แก่ท่านสุภัททภิกษุ